เวลาที่เรานึกถึงการสอบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบที่คณะไหนก็ตามเนี่ยนะครับเราเจอมาหมดแล้วถูกไหมข้อกาก็อืมก็ก็ยากอยู่แต่ก็ทำได้หน่อยข้อเขียนก็จะสะดุ้งนิดหนึ่งไหมสะดุ้งเลยแหละ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่เคยบอกทุกคนนะครับหลังเราขึ้นปีสี่มาแล้วนะครับอีกรูปแบบของการสอบหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์ทุกคนต้องเจอฮะคือการสอบปฏิบัติเพราะว่าการจะเป็นแพทย์นะครับมันไม่สามารถเป็นได้โดยการที่เองทำข้อสอบกาเป็นร้อยข้อสองร้อยข้อสามร้อยข้อมันก็ไม่สามารถช่วยให้เรา ซี พี อาร์ คนไข้ขึ้นมาได้นึกออกไหมครับแต่สิ่งที่ทำได้คือการสอบปฏิบัติฮะ เพื่อนๆท้ายบล็อกนี้อีกสองสัปดาห์เรามีสอบปฏิบัตินะเพื่อน <laughs> ได้ยินแล้วแบบขนลุก ต่อให้หัตถการนั้นคุณจะมั่นใจมากแค่ไหนก็ตามนะพอได้ยินคำว่าไปสอบปุ๊บเนี่ยมันจะโอ้ เอาจริงคะแนนเฉลี่ยของการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับผมไปคุยกับเพื่อนมาในรุ่นหลายๆคนนะครับค้นพบว่าคะแนนปฏิบัติเนี่ยคือจะแบบเป็น part ที่แบบคะแนนร่วงกันมากพอสมควรมันน่าคิดมากว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น <laughs> ถึงเป็นแบบนี้ก่อนสอบเขาจะมีให้ซ้อมแต่ต่อให้ซ้อมแล้วเราก็ยังเมากันอยู่ดีปีสี่นะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องสอบให้ได้นะฮะคือการสอบใส่ท่อนะครับการสอบใส่ท่อช่วยหายใจนะครับนะเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าผมเจอมาแล้วผมจำจนวันตายจริงๆนะฮะถ้าหากว่าผู้ป่วยกำลังหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับนะคือท่อช่วยหายใจมันใส่หลายแบบนะใส่เข้าไปในปากก็ได้ถูกไหมคือใส่ยัดปากใส่เข้าไปทางปากเข้ากล่องเสียงโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะมีการแบบเจาะคอเป็นรูก็ได้นะครับให้มันมีรูระบายอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ไอสถานการณ์ที่ผมเจอนะครับเป็นการใส่ท่อช่วยหายใจแบบตรงคอนี่เหมือนกันฮะแต่มันจะเป็นท่อแบบใส่เข้าแบบนี้ปุ๊บเนี่ยใส่ท่อเข้าไปแบบนี้เลยคือตอนที่ผมได้ยินไอ้นี่ครั้งแรกผมแบบโหเฮ้ยเจาะคอคนไข้เลยเหรอคืออย่างนี้ทุกคนคิดง่ายๆนะสมมติว่าคนไข้เป็นมะเร็งกล่องเสียงอะปุ๊บอย่างนี้นะครับนะถ้าหากว่ามีก้อนอะไรอยู่ที่บริเวณกล่องเสียงตัวนี้นะครับเราจะทำให้เขาหายใจยังไงได้ครับใส่หน้ากากออกซิเจนไหมใส่หน้ากากออกซิเจนไม่ช่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อให้คุณหายใจเข้าอ่ะมันก็ติดก้อนตรงคอก็ไม่ได้คุณจะใส่ท่อช่วยหายใจไหมแบบใส่จากปากก็ใส่เข้าก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าก้อนมันติดอยู่ตรงคอใช่ไหมใส่ไปก็ติดติดก้อนแล้วเนี่ยมันเข้าไม่ได้วิธีที่จะช่วยให้คนไข้คนนี้รอดชีวิตนะครับคือคุณหมอนะฮะจะต้องเจาะคอครับคือเอามีดนะครับนะเอามีดเจาะคอแบบนี้ปาบเขาให้ครับแล้วก็เอาท่อเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้เข้าไปในหลอดลมเลยนี่เห็นไหมนี่คือภาพจริงๆครับทุกคนคนไข้สมมติว่ามีก้อนอยู่ตรงนี้หายใจไม่เข้าแล้วแหละนะครับใส่ท่อเข้าบนไม่ได้หรือปะมันก็ต้องเจาะคอแล้วก็เอาท่อเนี่ยใส่เข้าไปอุปกรณ์ที่ใช้อะนะครับมันเป็นท่อแบบนี้ครับไอ้โค้งๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้โค้งๆเนี่ยก็คือส่วนที่เราจะยัดเข้าไปในคอคนไข้ไอ้หัตถการเนี่ยภาษาวงการแพทย์เขาเรียกว่า tracheostomy เขาจะเรียกสั้นๆว่า tracheos เฮ้ยเฮ้ยน้องๆพี่ว่าเตียงนี้ต้อง tracheos ว่ะ tracheos ไหมพี่ tracheos ไหมครับนึกออกปะซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวแต่หมอทุกคนต้องทำได้อ๋อปีสี่นะอย่าเพิ่งตกใจนะปีสี่อย่าเพิ่งตกใจเรายังไม่ถึงขั้นให้หมอต้องเจาะคอคนไข้แบบเป็นด้วยตัวเองหรอกนะนะที่เราจะสอบอ่ะคือจะมีหุ่นมาให้สอบแล้วก็ใส่ท่อมาให้แล้วปีสี่ไม่ต้องเจาะคอเองแต่ที่ปีสี่ต้องทำได้คือเปลี่ยนท่อครับไอ้ท่อ tracheos เนี่ยนะครับถ้าคนไข้จะกลับบ้านมันต้องเปลี่ยนท่อของโรงพยาบาลไปเป็นท่อที่ให้คนไข้แบบใส่กลับไปอยู่บ้านได้เพราะข้อสอบก็คือคนไข้อ่ะเขาจะใส่ท่อมาให้แล้วแล้วเองก็เปลี่ยนท่อแค่นั้นเองแต่อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีวันซ้อมให้ มีวันซ้อมสองวันคือวันที่อาจารย์สอนวันแรกแล้วก็ก่อนสอบอีกหนึ่งวันอาจารย์ท่าน nice มากคืออาจารย์แบบว่าจัดเตรียมการซ้อมไว้ให้เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้แบบทำบ่อยบนวอร์ดถูกป่ะตอนที่อาจารย์มาสอนไอ้เปลี่ยนท่อเนี่ยผมจำได้เลยว่าวันนั้นนักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียนมากคือแบบอาจารย์ท่านมาเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ยนะนักศึกษาก็จะต้องเจาะคอแบบนี้นะแต่นักศึกษาแค่เปลี่ยนท่อถูกไหมเออเปลี่ยนท่อนะวิธีเปลี่ยนท่อง่ายๆคืออย่างนี้ครับทุกคนนะคนไข้ก็คือจะนอนอยู่แบบนี้นะครับจะมีท่อปากวางอยู่แบบนี้วิธีที่จะทำหลักการง่ายๆก็คือว่ามันมีท่อเก่ากับไอ้ท่อใหม่แล้วก็ไอ้ท่อเวลามันติดนะครับมันจะมีเชือกนะครับรัดอยู่ตรงคอแบบนี้นะสิ่งที่นักศึกษาเราทำไม่ง่ายคือเอาเชือกออกแล้วก็ไอ้ตรงท่อเนี่ยนะมันจะล็อกอยู่ในคอคนไข้โดยการมีบอลลูนนี่มันจะมีบอลลูนพองๆอยู่ข้างในท่อจะขยับไปไหนไม่ได้สิ่งที่นักศึกษาต้องทำง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าดูดลมออกจากบอลลูนออกก่อนดึงท่อเก่าออกใส่ท่อใหม่เข้าไปแล้วก็ผูกเชือกกลับเข้าเหมือนเดิม ขั้นตอนจริงละเอียดกว่านี้มากนะครับแต่หลักการง่ายๆมันคือแค่นี้ผมขออนุญาตให้ทุกท่านดูอุปกรณ์ใส่แบบชัดๆนะฮะนี่เห็นไหมมันมีสามส่วนเอาง่ายๆแล้วกันครับผมจะขอแปลงไอ้ภาพเนี้ยให้เป็นภาพที่ทุกคนเข้าใจง่ายๆพร้อมกันนะมันมีท่อโค้งถูกปะ This is a ท่อโค้งแบบนี้เราก็จะเอาไอ้เนี้ยเจาะเข้าไปปัญหาก็คือว่าถ้าหากว่านี่คือผิวหนังของคนไข้นะครับและตรงเนี้ยคือท่อหลอดลมนะครับอันนี้คือท่อหลอดลมที่เขาเจาะไว้ให้แล้วนะถ้าหากว่าเราเอาไอ้ตัวท่อเนี่ยที่ปลายมันเป็นเหลี่ยมๆกลมๆเนี้ยใส่เข้าไปเลยอะทุกคนคิดว่ามันจะขูดหลอดลมคนไข้ปะอันนี้คือท่อธรรมดาถ้าคุณใส่เข้าไปเนี่ยมันขูดหลอดลมคนไข้แน่ๆแต่ถ้าหากว่าคุณใส่ไอ้นี่เข้าไปด้วยนี่มันถึงต้องมีส่วนนี้เขาเรียกว่า obturator บัก obturator เนี่ยคือไอ้ตัวที่มันจะเป็นหัวแบบมนๆใส่เข้าไปข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาเราล็อกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ครูดกับหลอดลมคนไข้มากถูกปะแล้วมันก็จะใส่เข้าไปได้ปาบแบบนี้แล้วนี่ก็คือไปปอดคนไข้ถูกปะ This is a ปอดอากาศก็จะไหลออกแบบนี้ไหลเข้าไหลออกแบบนี้คนไข้ก็จะรอดชีวิตอย่าลืมนะครับ step สุดท้ายนะฮะเอา obturator ออกแบบนี้เพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเทเนี่ยแค่นี้เองฮะ tracheos ง่ายๆเปลี่ยนท่อเอาท่อเก่าออกเอาท่อใส่ใหม่แล้วก็ผูกเชือกให้เรียบร้อยแล้วก็ให้คนไข้กลับบ้านมันมีแค่นี้คราวนี้นะครับเมื่อถึงเวลาที่จะสอบเนี่ยนะครับอาจารย์ก็บอกว่าอ่าก่อนสอบสองวันจะให้ไปซ้อมนะวันนั้นผมจำได้เลยว่านักศึกษาแพทย์ทั้งกองของผมอะที่อยู่ในวอร์ดเดียวกันนะครับทุกคนพุ่งไปที่ห้องซ้อมแล้วก็แบบซ้อมกันจริงจังมากทุกคนแบบซ้อมใส่ดึงท่อเก่าออกใส่ท่อใหม่ดึงท่อเก่าออกใส่ท่อใหม่จนสุดท้ายฮะมันก็เข้าใกล้เวลาแห่งความจริงถูกปะคือวันสอบเช้าวันนั้นนะครับเราก็เตรียมตัวนะครับไปสอบหัตถการนะฮะนักศึกษาแพทย์ทุกคนไปก็คืออาจารย์ก็จะอ้าใกล้จบบล็อกนี้แล้วเนี่ยถูกไหมนะก่อนลงกองนักศึกษาทุกคนต้องเปลี่ยนท่อเป็นนะเปลี่ยนท่อ tracheos เป็นแบ่งกลุ่มเลยแล้วเข้าไปสอบคือมันก็จะมีการจัดคิวดูปะผมจำได้ว่านะผมได้คิวที่สองอารมณ์ประมาณแบบทุกคนอยู่ในห้องกักตัวแล้วก็แบบอาจารย์ก็ค่อยเรียกไปทีละคนทีละคนทีละคนอ่านักศึกษาคนแรกนะคนแรกที่จะไปสอบนะกลุ่มแรกไปไปคนแรกขึ้นไปได้อาจารย์เราอยู่ในห้องแล้วนะเข้าไปในห้องได้เลยไอ้เพื่อนผมอยู่ข้างหน้ามันก็ค่อยๆลุกขึ้นไปเว้ยอารมณ์ทุกคนเข้าใจป่ะว่าทั้งห้องมันอยู่ประมาณสิบกว่าคน ห้องรอนะรอสอบมันอยู่สิบกว่าคนและไอ้คนแรกที่แม่งขึ้นไปคือแบบมันต้องสะพายกระเป๋ามาด้วยเพราะว่าหลักการสอบคือสอบเสร็จแล้วห้ามกลับมาห้ามกลับมาเด็ดขาดไม่ว่าจะดีจะร้ายจะเป็นจะตายยังไงสอบเสร็จแล้วให้ออกประตูอีกฝั่งหนึ่งไปเลยห้ามกลับมาเจอเพื่อนเด็ดขาดสอบแล้วไปเลยไอ้เพื่อนผมคนแรกมันได้คิวไปปุ๊บมันก็ลุกแล้วเราก็แบบหันมามองหน้าเพื่อนๆในห้องไอ้เราก็แบบมองมองหน้ามันก็แบบ สู้ๆนะเพื่อน ผู้กล้าของกลุ่มกู ฝากด้วยนะเพื่อนไอ้คนแรกค่อยๆออกจากประตูหน้าห้องไปเข้าไปสอบมันช่วงเวลาที่เงียบมากครับเพื่อนก็ออกไปใช่ไหมแล้วเพื่อนก็เปิดประตูห้องตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็หายเข้าไปในห้องนั้น ไม่มีเสียงอะไรออกมาจากห้องนั้นเลย คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมมันตั้งใจทำมากหรือมันไม่รู้ยังไงของมันแต่มันเงียบมากในห้องนั้นมีเวลาสอบอยู่ห้านาทีครับคือไอการใส่ tracheos เนี่ยนะครับมันเป็นหัตถการที่สำคัญสมองขาดออกซิเจนได้ไม่เกินสี่นาทีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาสอบเนี่ยนะครับอย่างขี้หมูขี้หมาขี้เหร่ขี้กานะครับนะก็ต้องใส่ท่อนี้เพื่อเปิดทางเดินหายใจให้คนไข้ได้ภายในห้านาทีครับคือปีสี่เขาตั้งไว้ว่าไม่เกินห้านาทีต้องเปลี่ยนท่อ tracheos เสร็จแล้วไอ้เพื่อนผมก่อนหน้าคิวแรกเข้าไปมันหายไปห้านาทีแบบมันเงียบไม่เป็นไรเอมที่ผ่านมาในห้องซ้อมมึงซ้อมเต็มที่แล้วเว้ยผมมองหน้าเพื่อนทุกคนในห้องคือทุกคนก็ซ้อมมาเต็มที่แล้วเหมือนกันมั่นใจนิ่งในหัวคือทวนแล้วแบบ step แรกมาปุ๊บดูคนไข้แนะนำตัวกับคนไข้ก่อนจากนั้นเราค่อยๆตัดเชือกออกเรียงเป็นลำดับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองกูทำได้กูไม่พลาดกูซ้อมมาแม่นแล้วก่อนเข้าสอบนิ่ง สงบโอเคเอมกูเชื่อใจในตัวมึงเพื่อนสอบ tracheos เปลี่ยนท่อมันไม่ยากมึงทำได้กูเชื่อในตัวมึงนะเพื่อนกริ๊ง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 สักพักแม่งก็มีเสียงไอ้เก่งออกมาจากฝั่งตรงข้ามกริ๊งนี่คือมันหมดเวลาแล้วไอ้เพื่อนจากห้องตรงข้ามก็คือเปิดประตูออกมาแล้วก็ออกไปเลยคือไม่มีการส่งซิกไม่มีการมองหน้าไม่มีอะไรทั้งนั้นคือมึงไปเลยคนต่อไปเชิญค่ะคนต่อไปคือใครคือกูเอง <laughs> คิวที่สอง let's go มีเวลาห้าทีออกจากห้องไปประตูอยู่ตรงหน้าแล้วปรืดนี่เป็นห้องเล็กๆประมาณนี้ถูกป่ะแบบเนี้ยแล้วก็นี่คือประตูเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเอ๊ะมีโต๊ะแบบนี้อาจารย์ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เปิดเข้าไปนี่อาจารย์ไม่พูดอะไรเลยนะอาจารย์แค่มองหน้าเราเฉยๆคือการสอบหัตถการอ่ะอาจารย์จะดูเราทุกระเบียบนิ้วเลยนะตั้งแต่เปิดประตูยันไปเจอคนไข้คนไข้ก็คือหุ่นนะครับก็จะมีหุ่นคนไข้นอนอยู่ตรงนี้เป็นหุ่นซิลิโคนนอนอยู่ตรงนี้รอให้เราไปเปลี่ยนท่อเอ่อสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ก็อืมอืมอืมสวัสดีสวัสดีคืออาจารย์เขาไม่มีบทบาทที่เขาจะพูดอะไรเลยนะเพราะหน้าที่เขาคือประเมินการทำงานของเราแค่นั้นเลยสวัสดีครับผมนักศึกษาแพทย์จุดๆๆนะครับวันนี้จะมาเปลี่ยนท่อนะครับเพื่อจุดๆๆคือเราต้องแนะนำตัวเองกับผู้ป่วยแล้วต้องบอกผู้ป่วยว่าเราจะขออนุญาตทำอะไรผมก็เข้าไปยืนตรงนี้อุปกรณ์จะวางอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงด้านใต้นะครับทุกอย่างเลยผมไม่ค่อยเบ้สายตาไปครับคือตอนซ้อมอันนี้คือ critical เลยนะครับสำหรับนักศึกษาแพทย์คือตอนมึงซ้อมอ่ะมึงซ้อมในห้องซ้อมที่อุปกรณ์ทุกอย่างแม่งเตรียมให้เรียบร้อยแล้วคือเราก็ซ้อมมาแบบนั้นทุกคนซ้อมมาแบบนั้นฮะส่วนไหนซ้อมมาแบบนั้นเข้าไปในห้องจริงครับมองไปที่ด้านใต้ครับ ผมเห็นแล้วเอาละก๊อซวางอยู่อีกที่หนึ่งน้ำยาล้างแผลอยู่อีกที่หนึ่งเชือกกองหนึ่งวางอยู่นั้นทุกอย่างวางไม่เป็นที่ไอ้ท่ออยู่ที่หนึ่งน้ำเกลืออยู่อีกที่หนึ่ง โอเคต้องทำหนึ่งไปสองไปสามไปสี่สี่ไปห้าไปหกคือผมไม่รู้เป็นไรเว้ยนักศึกษาแพทย์ทุกคนเวลามึงเข้าไปคืออยู่หน้าห้องมึงมีสติเนี้ยบเตรียมตัวมาตลอดมึงเข้าห้องไปสติมึงเป็นอะไรไม่รู้โอเคเออน้ำเกลือมันอยู่คนละเริ่ม panic แล้วเอาเอาท่อมาแบบนี้ นักศึกษาแพทย์นะครับมันจะมีสองโหมดนะผมขอนำเสนอสองโหมดซึ่งผมเป็นบ่อยนะฮะโหมดใช้สมอง cerebrum คือโหมดที่มีสติเรียบร้อยเรียงลำดับถูกต้องพร้อมที่จะทำตามขั้นตอนแต่อีกโหมดหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์มักจะมีนะครับคือโหมดอุกะอุกะฮะโหมดนี้เป็นโหมดที่พร้อม switch on ทุกเมื่อเมื่อมึงเริ่ม panic หรือเริ่มตื่นตัวหรือเริ่มตื่นเต้นโหมดอุกะอุกะนี้หลักการมันง่ายๆครับอุกะอุกะเออเออปุ๊บหยิบน้ำเกลือโอเคเตรียมน้ำเกลือมาเตรียมน้ำยาล้างแผลมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูจะใส่ท่อนี่หว่ากูหยิบน้ำเกลือมาทำไมวะท่อโอเคหยิบท่อโอเคหยิบท่อวางน้ำเกลือลงโหมดอุกะอุกะนี่เริ่ม kick in เข้ามานะครับเวลาที่นักศึกษาแพทย์ตื่นเต้นกูหยิบน้ำเกลือขึ้นมาทำไมกูวางน้ำเกลือลงไปก่อนกูต้องหยิบท่อมาสิหยิบท่อหยิบท่อมาจะเปลี่ยนท่อไอ้จัด keyword มึงคือเปลี่ยนท่อแปลว่าอะไรมือมึงหยิบท่อขึ้นมาแล้วไอ้ท่อเดิมเนี่ยมันยังปักคาคอหุ่นอยู่เลยมึงต้องดึงท่อเดิมออกก่อนโอ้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 ตั้งสติเอมตั้งสติเพื่อนคืออาจารย์ตั้งแต่เปิดประตูมาอาจารย์ก็จะเห็นแล้วไอ้นอตพอคนนี้แม่งเอาละสิ่งแรกที่มึงจับคือมึงหยิบขวดน้ำเกลือคืออะไรวะแล้วท่อมึงจะหยิบท่อมาใส่แต่ท่อเก่ามันยังไม่ดึงออก <laughs> ใช่แล้ว aimmuno เออเอาเอาท่อเก่าออกก่อนก็คือก็คือต้องตัดเชือกทิ้งอ่าตัดเชือกทิ้งจะเอาท่อเก่าออกก็อื้อ อื้อเฮ้ยมันติดอะไรวะมันติดอะไรวะดึงท่อแล้วมันติดโอ้ไอ้จัดท่อเก่ามันมีบอลลูนบอลลูนติดอยู่ตรงนี้เฮ้ยดึงบอลลูนออกก่อน ดูดลมออกจากบอลลูนก่อนไม่งั้นมันไม่ออกก็ดูดลมปิ้วโอเคดีมากเอมดีมากดีมากดีมากค่อยๆดึงท่อโอเคอ่าดึงท่อมาปึ๊บอ่าดึงท่อออกอ่าล้างแผลล้างแผลอ่าล้างแผลเพราะเราดึงท่อมาล้างแผลให้สะอาดก่อนผมจำได้เลยว่าแม่งสั่นสั่นจัดไม่รู้สั่นมาจากไหน โอเคไปเอาท่อใหม่มาอ่าเอาท่อใหม่มาจังหวะที่ผมกำลังจะเอาท่อใหม่ใส่เข้าไปนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ท่อเนี่ยคือไอเนี้ยคือส่วนปกติถ้ามึงจะเอาส่วนนี้ใส่เข้าไปเลยอ่ะไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราพูดไปแล้วว่ามันจะครูดหลอดลมคนไข้ถูกไหมเราทำไงเอา obturator ใส่ก่อน obturator คือไอ้ส่วนที่มันเป็นแบบกระเป๋านี่ถูกป่ะใส่เข้าไปก่อนมันจะได้ไม่ครูดหลอดลมคนไข้ cerebrum เริ่มมาแล้วไม่ได้กินกูหรอกข้อสอบท่อเนี้ยกูรอดแน่นอนนี่เอา obturator ใส่เข้าไปหัวมันจะได้แบบมนๆถูกไหมจะได้ไม่แทงหลอดลมคนไข้ทะลุถูกป่ะแล้วค่อยๆเอา obturator ยัดเข้าไปปึ๊บใส่เข้าแบบนี้เรียบร้อยคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่มันต้องเร็วนิดนึงนะเพราะว่าจังหวะที่เราเอาท่อเก่าออกอ่ะแล้วมันยังไม่มีท่อใหม่ใส่เข้าไปอ่ะจังหวะนี้คือคนไข้เขายังหายใจไม่ได้นะครับไอ้รูระบายอากาศของเขาทางเดียวตรงคอเขาเนี่ยมันถูกเอาออกไปแล้วปาบเขาให้ปุ๊บใส่ปุ๊บทำไงผูกเชือกถูกป่ะคราวนี้ก็แบบกำลังแบบใส่ท่อเข้าได้เข้าเข็มเลยอยู่ดีครับก็มีเสียง ฮะฮะฮะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที สิ่งที่ผมทำอย่างแรกผมแบบมองหน้าขึ้นมามองหน้าอาจารย์อาจารย์ก็มองหน้าผมสายตาอาจารย์คือบอกสู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูกเหลืออยู่หนึ่งนาทีผมมองหน้าอาจารย์อาจารย์มองหน้าผมต่างคนต่างรู้กันว่าชิบหายแล้วคือเวลาที่คุณหมอใส่ท่อเข้าไปแล้วไอ้ท่อเนี้ยมันต้องผูกเชือกแล้วก็คล้องรอบคอคนไข้ผูกเชือกต้องไม่แน่นเกินไปเพื่อไม่ให้รัดคอแต่ต้องผูกให้แน่นพอประมาณเพื่อให้ท่อเนี่ยมันอยู่กับที่เอมึงทำได้หนึ่งนาทีตั้งสติมึงเคยผูกเชือกรองเท้าเสร็จภายในสิบห้าวินาทีมึงยังทำมาแล้วเพราะฉะนั้นมึงเวลาตั้งหกสิบวินาทีไอเราก็เลยเออก็คือหาปมเชือกหาปมเชือกอ่าคุณเชื่อว่าไอ้หนึ่งนาทีเนี่ยเป็นหนึ่งนาทีที่นานที่สุดในชีวิตผมเลยคือผมผมค่อยๆผูกก็แบบโอ้โห คือใช่เอมมึงเคยผูกเชือกรองเท้าได้ภายในสิบห้าวินาทีแต่ตอนนั้นอะมือมึงไม่ได้สั่นเหงื่อมึงไม่ได้แตกแล้วมึงก็กำลังผูกขณะที่แบบอารมณ์มึงชิวๆแต่อันนี้ไม่ใช่มันเหมือน MasterChef อะถ้าหากว่าเชือกคุณยังผูกไม่เสร็จตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วครับแต่ผมต้องทำให้มันทันอาจารย์ก็เหมือนจะลุ้นกับเราด้วยแล้วแบบสามสิบวิสุดท้ายสักหนึ่งอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยเขียวแล้วลูกหมอหมอเขียวแล้วเขียวแล้วลูกเขียวแล้วเขียวแล้วไอ้เราก็แบบฮะอะไรว่าเขียวแล้วอ๋อคิดในใจโอเคแสดงว่าไอ้ที่กูผูกตะเกียที่ยังผูกไม่ค่อยแน่นอ่ะถือว่าพอผ่านเกณฑ์ใช่ไหมวะผ่านเกณฑ์เขียวเขียวคือผ่านเกณฑ์แล้วอาจารย์บอกว่าหมอหมอคนไข้หน้าเขียวแล้วฮะเขียวจากไหนไอ้เราก็แบบคนไข้ปากเขียวหน้าเขียวเฮ้ยหรือว่ากูรัดแน่นไปไม่รัดไม่แน่นเกินไปเพราะว่าที่มัดอยู่ในมือนี่คือมันยังไม่เสร็จเลยมันจะเขียวจากไหนเราก็แบบนั่งมองแล้วทวน step ไหนดิหนึ่งสองสามสี่พลาด step ไหนวะหรือว่าเจาะท่อแล้วมันเจาะผิดที่วะเจาะไม่เข้าหลอดลมเหรอไม่เข้าแล้วล็อกแล้วเฮ้ยมันเขียวจากไหนอะหรือว่าหรือว่ากูเจาะแล้วรั่วไม่รั่วนี่หว่าไม่รั่วเวลาเหลือยี่สิบวิสุดท้ายเอาละกูไม่รู้ตอนนั้นมันแม่งเป็นจังหวะที่ผมแม่งตึงเครียดที่สุดละแล้วเวลามันจะหมดแล้วแล้วผมยังมัดไม่เสร็จค่อยๆมัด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 เออเขียวจากไหนวะสักพักหนึ่งครับอาจารย์บอกว่าหมอหมอเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรคือคือคือผ่านแล้วไม่เป็นไรหมอไม่ต้องทำละเอาทำไมครับคนไข้ตายแล้วหมอ ฮะ อะไรนะครับอาจารย์ เอ้ยไม่ไม่เป็นไรปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือก คนไข้ตายแล้ว ถ้าหมอทำอย่างนี้อะไรนะครับคือตอนนั้นหน้าชาเลยเกิดอะไรขึ้นหมอหมอจำตรงนี้ได้เปล่าคือหมอใส่ท่อใส่ถูกแล้วแล้วหมอก็ไม่ลืมที่จะใส่ obturator คือใส่ไอ้กระเป๋าเนี่ยเข้าไปถูกป่ะเพื่อที่จะทำให้ตรงนี้มันเป็นปลายมนๆแล้วเวลาที่มันทิ่มเข้าเป็นหลอดลมคนไข้เนี่ยมันจะได้ไม่ครูดค่ากับคนไข้แต่สิ่งที่หมอไม่ได้ทำสิ่งที่หมอพลาดหมอไม่ได้ดึง obturator ออกจังหวะที่ใส่ท่อพร้อม obturator อ่ะไอ้นี่คืออันตรายที่สุดแล้วเว้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการปิดประตูล็อกอากาศคนไข้ออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือถ้าหมอไม่ดึง obturator ออกแบบเนี้ยลมมันจะออกไปได้ยังไงคือลมมันก็ไม่ออกถูกป่ะต่อให้หมอใส่ท่อได้ลมมันก็ไม่ออกเว้ยคนไข้ก็ขาดอากาศต่อให้หมอจะเอานาทีสุดท้ายพยายามรัดเชือกมันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่าในชีวิตจริงคือคนไข้เขาเริ่มขาดอากาศหายใจตั้งแต่สิบวิแรกที่หมอใส่ obturator แล้วมันหายใจไม่ออกหมออืมคนเคสนี้คนไข้ไม่รอดอะหมอไปสอบเสร็จละ ชาเลยคือในห้องสอบคือผมชาจริงนะ คือชาไปทั้งตัวเลยอะคือการสอบอะไอการใส่ท่อจะใส่ช้าใส่เร็วอะมันช้านิดนึงไม่เป็นไรแต่มันใส่เข้าไปได้แต่มันถูกตำแหน่งปกติเวลามันพลาดอะมันก็แบบไม่ถึงอันตรายขนาดนั้นใช่ปะคือผมพอสอบหัตถการมาผมไม่เคยเจอแบบเคสขนาดนี้นะเป็นหัตถการแรกที่ผมทำแบบ critical ขนาดนี้คือเฮ้ยคือหมอใส่ท่อเข้าไปแล้วหมอลืมดึง obturator ออกคนไข้หายใจไม่ได้หมอ คือวันนั้นออกมาแล้วแบบคือหน้านิ่งเลยแล้ววันนั้นอะพอทุกคนในกลุ่มผมพอทุกคนสอบเสร็จอะทุกคนก็มาที่ห้องพักใช่ปะหลังสอบปฏิบัติทุกคนก็จะมาแบบว่าเฮ้ยมึงกูใส่ท่อไปแล้วแบบโหกูเช็ดแผลไม่ทันว่ะแต่ก็เออใส่ท่อเข้าไปได้เชื่อไหมว่าทั้งวันนั้นคือแบบเฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะเพื่อนทุกคนในห้องคือแบบขำตลกกันเพราะแบบ <laughs> เฮ้ยฉันลืมอันนี้ว่ะฉันลืมอันนั้นว่ะหุยมึงคนเข้าไปแล้วฉันสติแตกหมดเลยว่ะแล้วก็แบบตะกุกตะกักไปหมดเลยแต่ในใจผมคือเฮ้ยเพื่อนอย่างน้อยมึงก็ใส่เข้าไปได้เรียบร้อยนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนอย่างน้อยคนไข้มึงก็หายใจออกนะเว้ยนึกออกปะผมใช้เวลาอยู่หลายวันเลยนะกับการคิดเรื่องนี้คือสอบมันจบไปแล้วนะแต่ผมไม่ลืมเลยนะถ้ามันสอบข้อกาแล้วมันพลาดอ่ะอย่างมากมึงก็แค่ไปกาใหม่อีกรอบให้มันผ่านแต่ถ้านี่ต่อให้มันเป็นแค่กับหุ่นอะชีวิตคนไข้มันเอากลับมาไม่ได้นะเว้ยเอ็มชีวิตคนไข้เอากลับมาไม่ได้คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ว่า เฮ้ยเอมในวันนั้นมันมีเรื่องเกิดขึ้นสองอย่างนะเพื่อนหนึ่งคือใช่วันนั้นมึงทำผิดพลาดมากระดับหนึ่งเลยแหละแต่อาจารย์ก็ยังเมตตาที่จะบอกข้อผิดพลาดเราให้เราเรียนรู้ว่าเราจะปรับปรุงยังไงอีเวนต์นั้นถามว่ามันแย่ไหมมันแย่โอเครู้สึกแย่แต่เอมจะมองว่าวันนั้นเอมทำพลาดก็ได้หรือเอมจะมองว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่จะให้ทุกปีหลังจากนี้ไปเอมจะไม่มีวันลืมที่จะดึง obturator ออกอีกเลยนี่คือที่มาหรือมาว่าทำไมเขาถึงให้หมอทุกคนต้องมาซ้อมสอบหัตถการถ้าผมไม่พลาดในห้องนั้นผมจะไม่มีทางเลยว่าผมจะพลาดตรงนี้ได้นึกออกปะต้องขอบคุณเหตุการณ์ในวันนั้นที่ทำให้คนไข้ทุกคนที่ผมเจอในอนาคตถ้าผมต้องทำ tracheos ผมไม่พลาดตรงนี้เด็ดขาดผมก็เลยได้เรียนรู้ว่าเออเวลาที่เกิดเรื่องแย่ๆมันมีอยู่สองคำถามเท่านั้นแหละคำถามแรกคือเชี่ยกูพลาดได้ไงวะเหมือนที่ผมถามตัวเองในวันที่ผมออกมาจากห้องสอบคำถามที่สองคือเฮ้ยแล้วมันกำลังสอนอะไรกูวะเนี่ยเรื่องราวในวันนี้ที่ผมหยิบมาแชร์นะครับมันเริ่มจากการฮาการตื่นเต้นถูกไหมครับแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บตอนท้ายมันอาจจะแบบตึงหน่อยแต่ว่าผมก็อยากเอามาแชร์เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยใน moment ที่แม่งแย่มันมีสองคำถามอยู่เสมอแหละคำถามแรกคือเชี่ยเออทำไมวะคำถามที่สองคือเฮ้ยแล้วเขากำลังจะสอนอะไรเราวะเนี่ยตัวเราในอนาคตกำลังจะได้อะไรจากเหตุการณ์ในวันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งแต่เป็นประสบการณ์ที่ผมจำไปตลอดเลย